อ่านี่นะครับเป็นบอร์ดนะฮะ Datalogger นะครับ โดยใช้ probe RTD นะครับ ตัวนี้ เราก็จะมีซอฟต์แวร์ให้นะครับ ซอฟต์แวร์เป็นตัวนี้นะ ก็ เชื่อมต่อกับบอร์ดผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพียงแค่คอมเรานะครับต่อต่อเน็ต แล้วก็บอร์ดต่ออินเทอร์เน็ต ก็จะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ ซอฟต์แวร์ก็จะ บันทึกข้อมูลได้นะฮะตัวนี้ กด save บันทึกได้ แล้วก็บันทึกรูปกราฟตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีข้างบนเป็นสถานะ Wi-Fi อุณหภูมิ แล้วก็อุณหภูมิที่เราตั้งค่านะแล้วก็สถานะ ของเครื่อง นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเกินตัวนี้ก็จะเป็น alarm นะ นะครับ ตรงนี้ก็ จะมีเสียง alarm ที่คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ กด อันนี้ no alarm นะครับ กดอีกครั้งก็เป็น alarm ที่คอมพิวเตอร์ เดี๋ยว จะลอง เอาไฟแช็กลนที่โพบดูนะครับ อ่า นี่นะครับ สถานะตรงนี้ก็จะเป็น alarm นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี ไปดูไฟล์ที่เรา เซฟนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าเมื่อกลับมาปกติก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ อีกอันนึงนะครับ ตัวบอร์ดก็จะส่งข้อมูลมาบันทึกที่ Goole Sheet นะครับ อีกทางหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ตะกี้บันทึกล่าสุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ วันที่หก เดือนสิบแล้วก็เวลานี้ทุ่มสี่สิบเจ็ด ข้อมูลนี้นะครับ แล้วก็สี่สิบหก นะฮะทุ่มสี่สิบหกเป็นหกสิบห้านะครับ